สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเรานะคะ U ทู ที ตำบลหนองยอง อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ครับวันนี้พวกเราก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากครับ
กิจกรรมอะไรคะพี่ดาม
กิจกรรมในวันนี้นะครับ พวกเราก็จะมามอบสิ่งของนะครับ ให้กลุ่มเสี่ยงที่กักตัวที่ศูนย์กักตัวตำบลหนองยองอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬครับ
อ่าถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
เอาทุกคน
พวกเรา ยู ทู ที ต
ตำบลหนองยอง
เงียบทำไม
สวัสดีค่ะ ทำไมพี่ไม่พูดล่ะ
ไอ้ไอ้เจียว
ไป
สวัสดีค่ะ
ยังนี่ยืนยัง
เอาไหมเอาไหม
สวัสดีค่ะ
บ่ได้
โอ้โหโคตรปึ๊บโฮ
รออะไรฮะเต้นสิ